ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็ อยู่กับน้าเดชแถมแล้วเนาะก็วันนี้มี อ่าวันนี้น้าเดชจะ อ่ามาดูกรองกรองแอร์ของรถอีซู ใครมีอีซูตัวนี้นะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ ซื้อมาแรกๆก็เวลาเราปรับความเย็นมันก็ แป๊บเดียวมันก็เย็นแล้วเนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นที่กรองเพราะว่า ลมมันออกก็ รู้สึกว่าเบา เบากว่าปกตินะ ก็ตอนนี้ตอนนี้ณเดชน์ได้ถอดออก เออถอดเอช่อง ช่องใส่เอกสารนี่ออกละเดี๋ยวจะ นี่พอถอดออกแล้วนะ พอถอดออกแล้วมันก็จะมี อ่าจะมีให้เราแกะแกะเอ็มชั้นหนึ่งเนาะ ก็น็อตประมาณหนึ่งสองสาม น็อตประมาณสามตัวแล้วก็ในตรงนี้จะมีกรองนี่ จะเห็นเลยนะว่ามีกรองอยู่ กรองอากาศเอ การลมมันออกมันก็ออกเยอะอยู่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเบาเนาะ ความเย็นมันก็เลยในรถมันก็เลยช้าหน่อย เดี๋ยวได้จะมาแกะอันนี้ออกก่อนนะ สักครู่นะครับผม โอ้ กว่าจะแกะได้นะ มีน็อตอยู่สามตัวเนาะ มีตัวนี้ตัวหนึ่งบนสามตัวแล้วก็ล่างตัวนึง ถอดมาแล้วก็เราจะเจอ กองแอร์แบบนี้นะครับทำไงต่อ แล้วยังไงต่อครับ อ๋อ เปิดฝาตรงนี้เนาะ เปิดฝาตรงนี้ออก เป็นเหมือนรังผึ้งครับทุกคนอะไร นี่ฮะ อืม อุ่นเต็มเลย นี่ กว่าจะถอดได้นะ หนาตึ๊บเลยทุกคนเนี่ย เนี่ยลมมันไม่ผ่านเนาะ หนาตึ๊บเลยมองไม่ทะลุเลย โอ้เราจะเป่าออกไหมน่ะ อือจะเอาลมที่ไหนมาออกนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องลองล้างดูก่อนเนาะ แช่น้ำแล้วล้างดู ดูว่าจะออกว่า เครื่องหนึ่งจุดเก้านะครับผม ใครมีเวลาก็ล้างเนาะ อย่าอย่าปล่อยให้หลายปีเนาะนี่ อื้อหือโคตร จะบอกยังไงดีเนี่ยโคตรสกปรก เนี่ย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ ถอดออกยากหน่อย ดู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  อันนี้ต้องบอกว่าขี้เกียจครับ <laughs> ขี้เกียจอ่ะ เนี่ยโอ้โหลมมันที่ไหนมันจะออกอ่ะ เนี่ย โอ้โหไม่ได้ละ ถึงว่าตอนแรกๆอ่ะตอนซื้อมาใหม่ๆนะลมมันแรงอ่ะแบบเปิด เปิดแป๊บเดียวอ่ะดูนะทุกคนดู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  โอ้โห เปิดแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็ มันเย็นอ่ะแป๊บเดียวมันเย็นเนาะ แต่นี่ต้องล้างก่อนเพราะว่า เมื่อกี้เพิ่งไปในตัวเมืองมาเนาะ เดี๋ยวจะลองล้างแล้วก็ตากแดดดูก่อน เนี่ยโอ้โหโคตรสกปรก ใครมีก็อย่าปล่อยไว้นานเด้อนี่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  ลมมันไม่ออกเลย มันเป็นกระดาษแล้วล้างแล้วมันจะใช้ได้เยอะ ก็เช็ดทำความสะอาดก็ได้ประมาณนี้เนาะ เอา เท่าที่มือแย่ถึง ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอกองก่อนรอกองเนาะ กองตรงนี้ล้างแบบโอ้โหถ้าเป็นคนนี่ตายแน่นอนนะ หายใจไม่ออกเนาะ ก็แนะนำเนาะสำหรับที่ ใครใช้อยู่นะก็แนะนำเอามาแชร์กันก็ ช่วงนี้อากาศช่วงแล้งเนี่ยฝุ่นมันเยอะก็น่าจะสักหกเดือนครั้งหนึ่ง หกเดือนหรือว่าปี ปีครั้งหนึ่งล้างครั้งหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้นาเดียจะล้างล้างเอาไปใช้งานก่อนแล้วก็ เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งก็จะซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับผมเพราะว่า มันตันโคตรโคตรตันเลย กองมันก็จะอยู่ในหน่อยเนาะ แกะสองชั้นนะครับผม แชร์แชร์แบ่งไปครับผมแชร์แชร์แบ่งปันกันไปครับผมบางคนที่เคยก็โอเคดูเพื่อเป็น อ่ามีข้อแนะนำอย่างกันแนะนำมาเนาะ ก็ตรงนี้ก็เจอแล้วเนาะนี่ล้างเดี๋ยวอีกสักพักนึงสักพักหนึ่งถ้าเกิดกองมันแห้งกันนะเด็กก็จะเอามาประกอบเนาะ อืม น่าจะเห็นอยู่ ก็ ถ้าบาหันก็ ติดนู่นนี่นั่นก็ขออภัยเด้อเพราะว่าครั้งแรกเลยเนาะ ก็นี่ทดสอบกล้องตัวเนาะ ก็ล้างแล้วน่าจะดีกว่าเดิมอะ เอาลูกศรนี้ชี้ลงเนาะใส่ถอดใส่ เปิดไฟกันแป๊บหนึ่ง นี่ เขาทดสอบกล้องตัวเองแล้วก็ ครั้งแรกด้วยที่ ที่ใช้ กล้องถ่ายแล้วก็ที่จะเปิด นี่ นะเดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะน่าจะเป็นช่องเสียบแบบเนี้ย มันแห้งแล้วโอเคน่าจะโอเคแล้วนะ ใส่ลงไปมันจะมีช่องเสียบอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นฝาล็อกฝาปิด อืม ซ้ายขวาน่าจะใส่ได้เลย นะดันไปมันจะดังแก๊บ แก๊บอ่ะ ก็อาจจะมันยุ่งมันยากหน่อยเนาะเพราะว่า ครั้งแรก ครั้งแรกทุกอย่าง ครั้งแรกทุกอย่างเลย ครั้งแรกของ ของนาเดียที่ ถอดรถนี่นะ ก็ไม่เคยถอดสักเถื่อ ก็มันมีน็อตแค่ประมาณ มีน็อตแค่สามตัว อืมใช้ใช้แล้วหายไปไหน มันมีน็อตแค่สามตัวเนาะ ใส่เข้าไปเลย น่าจะเห็นเนาะ กับ การเซตเซตกล้อง DJI นี่ก็ยังยังเซตบ่ค่อยสมบูรณ์ยังเล่นยังบ่ค่อยเป็นแต่นะ ก็เพิ่งครั้งแรก ครั้งแรกเลยเซตกับเซต ถูกพ่องกับถูกลายก็ลองดู ลองดูคลิปนี้แล้วกันเนาะ ภาพก็ บ่ได้ปรับเลนวงเลนวายอย่างละ แบบเดิมๆ original อ่ะ เอ็นี่ยังมาตรง โอ้ใส่พิตตี้อ่ะ ใส่พิตหู อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนจุกยาง ตะกี้ไปหมุนใส่พิตตี้นี่ครับผมเข้า ครั้งแรกเลย อันนี้มันจะเป็นจุกยางอยู่เนาะ จุกยางใส่แบบเนี้ย อาจจะมืดๆหน่อยนะ มืดๆหน่อย อืม ฮ้อนหน่อย โคตรฮ้อน อืม โอเค ดูประตูกว้างๆหน่อย โอเค จุกยางเนี่ยมันอยู่นี่ก็ใส่ครับเหมือนเดิม อืม จะโอเคละ เอามาทดสอบกล้องด้วยนะนี่ครั้งแรกครับผมคลิปแรก คลิปแรกที่ถ่ายนะใช้กล้อง มันจะมีเดือยล็อกอยู่ ก็ดันเข้าไป เห็นไหมนะ อือหือ อืม เรียบร้อยนะครับ นี่ ครั้งแรก ครั้งแรกครับผม โอเค ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นครั้งแรก ก็ที่ถอดอ่ากรองแอร์มาเป่าเนาะไม่ได้เป่ามือเลยโอ้โหหนาตึ๊บเลยถ้าเป็นคนเนี่ยโอ้โห น่าจะแย่เหมือนกันเนาะ ก็เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ใช้กล้อง dji Osmo Action สี่ นะครับผม ก็เป็นกล้องที่แบบน่าจะตอบโจทย์ที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ใครใช้ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมก็จะถอดสองชั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่บ่เคยก็มาดูดูคลิปณเดชน์เป็นตัวอย่างก็ได้เนาะครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ก็ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ณเดชน์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับณเดชน์ด้วยเด้อเจอกันคลิปต่อไปว่าณเดชน์จะทำอย่างเนาะ อาจจะมีคลิปที่แบบ ใหม่ๆ การ หาอยู่หากินแบบบ้านๆในคลิปแบบวิถีชีวิตแบบใหม่ๆเนาะ ฝากติดตามคลิปเก่าแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่กด Subscribe ให้กับณเดชน์เด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณมากครับผมเจอคลิปกันเจอกันคลิปต่อไปครับผม